กูเป็นคนดี
พี่มีไฟฉายพี่มีไฟ
กูเป็น innocent
ทำ objective แล้วพอทำ objective
ใคร tag กูเนี่ยกูไม่ได้อันตราย
ไอ้แดงผี
ผีพ่อมึงไง งะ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 งื
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ย
เอ้ย I'm new player don't kill me
เอ้ยเอ้ย what is your name
เดี๋ยวมึงโดนไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงโดนเหมือนกันไอ้
ชีพี่เป็นว่ะ
โห innocent อีกแล้วอ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นไรพี่เป็นไรพี่
เฮ้ยเป็นคนเป็นคน
กูมีกล้องอยู่กูได้อยู่กูได้ กูเป็นคนดี
มีไฟฉายพี่มีไฟ
กูเป็น innocent
เลยนะ
โนเซน
มันไม่เห็นได้กล้องเลยไอ้ว่ามันได้กล้องเหรอเมื่อกี้
พี่เป็นผีอะดิพี่เลยไม่ได้กล้องอะ
คือมันกดกดที่กล่องที่เป็นรูปกล้องเสร็จปุ๊บมันจะให้ทำ objective แล้วพอทำ objective เสร็จถึงจะเก็บได้
ใคร tag กูเนี่ยกูไม่ได้อันตราย
มึงอันตรายแล้ว
อาการที่มึงพูดว่าไม่อันตรายอะไรยิ่งอันตรายเลยเพื่อน
พี่กิฟอยู่กับผม คณะ ไอ้เอ้ย
ไม่เมื่อกี้พี่กิฟล้มผมช่วยไม่ทันเว้ยแม่ง
เมื่อกี้ใครแดกกูบอกมา
พี่บวงพี่บวงสแกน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 
ไอ้แทนมันไอ้แทนมันเข้ามาคนสุดท้ายมาเลยเกี้ย
แต่เกี้ยกูช่วยพี่กิฟอยู่
ช่วยอะไร
ไม่อันนี้
ช่วยฆ่าช่วยให้ล้มลงไปหรือเปล่า
ไอ้ไนท์
อยู่ไหนเมื่อกี้ไอ้แทนอยู่ไหนไอ้แทนอยู่ไหน
ไอ้แทนมันเข้า
ไอ้ไนท์ไอ้ไนท์
ตะเกีย
ไอ้ไนท์ถ้าเลือกได้นะมึงมึงสแกนได้ปะมึงมึงสแกนไอ้ไฟเว้ยเพราะว่าเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ผีไอ้ผีสีเนี้ยมันมีมึงคนเดียวเว้ยแล้วคือกูเห็นมึงเข้าคนสุดท้าย
สีไหนถ้าสีฟ้ามันมีหลายคนนะเยติป่ะเออ
ไอ้ไนท์
เยติมัน skin แจกนะ
ไอ้ไนท์มึงเชื่อกู
แทนพี่ให้ใครก็ได้ไม่ใช่แทน
พี่บ่วงห้ามพี่บ่วงพี่บ่วงเป็นโคกับไอ้ไนท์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 มึงเก็บไอ้ไนท์เก็บไอ้ไนท์เก็บไอ้ไนท์ไอ้ไนท์เชื่อกูไอ้ไนท์เชื่อกูมึงเก็บแล้วมึงสแกนเองมึงช่วยกู
เก็บเร็วเก็บ
เก็บแล้วไง
อ่ะมึงสแกนกูก็ได้อ่ะมึงสแกนกูก็ได้ ไอ้เหี้ยลุงถ้าเกิดว่ามึงบอกกูเป็นนะ
ไอ้แทนมันผี
ผีพ่อมึงไง
เดี๋ยวนะอย่างนี้มันมีโอกาสเป็นไอ้แทนกับไอ้ไนท์ป่ะ
ไอ้ไนท์กับไอ้ไฟแน่เลยไหม
ผมเห็นอยู่
ไอ้แทนเป็นผี
จริงปะเนี่ยเป็น
เออ
ผมว่าแล้วว่าเป็นไอ้ไฟแม่ง
มันยังแบบโอ้ยเด็กเหี้ย
ผมบอกแล้วว่าให้ใครก็ได้พี่
โอ้โหแล้วไอ้แทนบอกว่าอยากให้พี่
เหี้ย
ไม่ตอนแรกเห็นพี่บ่วงอะเข้ากับไอ้ไฟผมรู้ว่าไอ้ไฟเป็นแล้วคือพี่บ่วงตอบกับไอ้ไฟแบบว่าเหมือนเป็น
หรือเปล่า
ไม่ไม่ตี
ไอ้แทนไอ้แทนแม่งเสือกตาดีจำได้ด้วยไฟใช้ skin เยติไอ้สัตว์กูต้องมานั่ง
ไม่ไม่แต่แต่แต่คือตะเกียกูเห็นอะ
ฟรีไม่ใช่เหรอ
กูเห็นว่ามันมันมันเข้าที่หลังเว้ย
คนเดียว
โอ้แต่ผมปกป้องปกป้องพี่กิฟแบบหนักสัตว์เลยตอนแรกอะ รอดไปสองรอบ
เว้ยแล้วกูหันไปแค่เติมฟิวหันไปทีเดียวกูตายเลยอ่ะเหี้ย
เนี่ยตานี้นะจะยิงมั่งให้หมดเลยไม่ช่วยใครแล้ว
เริ่มเคาน์เตอร์เริ่มเริ่มกลับไปโหมดเคาน์เตอร์ตายอีกแล้ว
พี่
กูรู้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 ใครเป็นกูรู้ใครเป็นกูรู้ใครเป็นกูรู้เลยไอ้แทน
รู้ได้ไงวะ
มันเงียบเหรอ
ไอ้แทนมันจะบอกว่ามันแต่แกมันก็พูดว่าไอ้ชี้กูไม่ได้เป็น
ฮัลโหล
เออ
เอ้ยแทน
เชี่ยไม่ได้เป็นอีกแล้วจริง
รู้เองดีไอ้แทนเป็นไอ้แทนเป็นระวังไอ้แทน
ๆเป็นก็บ้าแล้วพี่
ทำไมแทนมันทำอะไรพี่
มันแบบมันเงียบเลยปกติมันจะแบบว่านู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
แน่ กำลังวิเคราะห์แยกแยะอยู่
หาเลือดเหรอไอ้แทน
หาเลือดก็เฮียละ
ไม่รู้ว่า
พี่บวกพี่บวกพี่บวก
อะ
โอ้ย
We should keep the monsters away.
สอง
มันมันเหมือนว่า
เฮ้ยอะไร
มันเก็บได้จำกัดด้วยนะ ของมันเก็บได้
เช็คก่อนเช็คหน่อย
ทำไม
มามามากูจะปกป้องมึงเอง
ไอ้แทน
ตอนตอนนี้
เชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
ตามใครดี
บ้านมาบ้านมานี่มานี่
มึงไม่ใช่เหรอ
ซึ่งตอนเนี้ย
มึงมึงเก็บมึงเก็บอันนี้
พี่บวงกับปลอดภัย
คุยกับพี่
นี่เก็บนี่จัด
พี่บวงผมอยู่ใกล้ๆพี่เองพี่
ฟังเสียงได้ไหมพี่ฟังเสียง
อย่าเข้ามา
แอนตี้โดดพี่
ยิงคู่ก่อนหนึ่งนัดยิงคู่ก่อนหนึ่งนัด
แอนตี้โดดพี่มันจะปลอดภัยถ้าสมมติว่าผมอยู่ใกล้
กิบแม่งเป็นแน่เลยวะ
พี่พี่
ไอ้แทนมันอยู่ห่างคนเลยไอ้แทนมันอยู่ห่างคนเลยนั่นน่ะไอ้แทน
เนี่ยพี่กิบโลกจัดเลย
ไอ้แทนมึงมาดิกูฆ่ามึงได้อะมาดิ
ฮะ
แปลงร่างเลย
อย่าพี่กิบบ้าไปแล้ว
Object มัน
ใช่ใช่
พี่บวงเป็น
ไอ้ว่านบวกไอ้ว่านบวกไอ้ว่านบวกไอ้ว่าน
แล้วยิงกูทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
พลาดแล้วพลาดแล้วพี่แปลงร่าง
ไฟ
แปลงร่างต่อหน้าขนาดนั้น
อีว่านมึงทำทำไม
แปลงร่างชัดเจนขนาดนี้ยังจะมาทำเสียงใสอีกเหรอเฮีย
พี่โดน
เฮียหอโอ้โหเขามันพ้นมันปืนอะพ้นมันปืนอะพี่เดี๋ยวนี้
เออ
ปลากิมโป้เสียใจอยู่พี่พี่รู้ไหมเนี่ยฮะ
They're down.
ร้านข้าวต้มปลาพี่
บวง
เดี๋ยวพี่ทรยศร้านข้าวต้มปลาพี่จำไว้
ทำไมทำอย่างนี้งี้
Test who's infected. Let's see if they're infected.
ไหนขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย innocent ไอ้เหี้ย innocent
มึงมึงเราบอกเป็นผีดิเฮียนายกระทืบมึงแน่
เฮีย
เย้
กินไม่ได้เล่นอีกแล้วเหรอ
ถ่ายถูกรอบ
พี่บวงบอกเข้ามา
ถ่ายรูปไว้ไอ้เหี้ย
โดนว่านกินเว้ย
คือผมมาเดินไปตามไอ้ว่านแล้วบอกไอ้ว่านบอกอยู่ชั้นสองกูเลยอ่ะไหนกูไอ้ว่านน่าจะไม่เป็นว่ะไอ้ว่านมันแปลงร่างกูรู้สึกแบบเฮีย
ไม่พี่กิฟตอนแรกผมนึกว่าพี่กิฟเป็นชอบโลกใส่ผมผมเลยติด tracker ไป
เวลาที่มึงแบบเวลาที่มึงแบบว่าไม่เป็นอ่ะมึงจะเวลาที่มึงแบบไม่เป็นมึงจะบอกเชื่อผมไม่ได้เป็นอีกแล้วเบื่อเลยว่ะอะไรเงี้ย
คือ
อ้าวโถ
พี่ยังงง
อุ้ยไม่ได้เป็น
Move out boy let's move out
ไอ้แทนกูจะปกป้องมึงเอง
อุ้ยใช่เหรอไอ้ว่านแปลกๆนะ
บอกกันเลย ไอเชี่ยเลือดหายอีว่าน
เดี๋ยวนะ
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ว่านยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ไหนกันวะ
ดูดแล้วสรุปไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกันดีเองกูยังไม่อยากตาย
ไหนอยู่ไหนกันพี่อยู่ตรงกลางแม่พี่อยู่ตรงกลาง
โอ้โหกดตอง
ไอ้ไอ้ไหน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 ไอ้ไหนไอ้ไหนหันหลังมาไอ้ไหนหันหลังมาเห็นตรงนี้ไหมเห็นตรงนี้ไหมอีวานเพิ่งทำลายไปกูเห็นกันนะกับกระตา
กดตอง
อ่า
กูเก็บไว้
ไอ้ว่านกด
อยู่ไหนกันนะ
อยู่นี่อยู่นี่
ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
กูไม่ได้เป็นของกูเล่นเถอะกูเป็นคนดี
เอาเหรอ
ชุบมาก่อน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 กระทืบ
เดี๋ยวนะผมว่างจากไอ้
ไอ้สัตว์จังหวะนี้มันถึงเวลาแล้วมันถึงเวลาแห่ง
กระทืบกระทืบ
Counter Strike Global Offensive ไอ้สัตว์กูบอกแล้ว
ยิงกัน
ไอ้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 
แล้วกูมีกล้องแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ใครเป็นคน
ไอ้ไหนมันยิงพี่ไหนมันยิงพี่
ผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงพี่ผมไม่ได้ยิงพี่จริงพี่
มึงยิงพี่บ่วงทำไม ยิงไอ้ไหนยิงไอ้ไหน
ผมไม่ได้ยิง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 
ไอ้วะไอ้วะยังฆ่ากู
อีวานจะฆ่าพี่พี่วาน
ไอ้วะยิงกูเลยไอ้วะยิงกูเลยไอ้แกจะไปว่าหมดแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่กิ๊ฟอยู่กับผมเชื่อถือได้พี่
ไอ้แจ๊ไม่มิวกับมึงแล้วไปแล้ว
ว่านอยู่นี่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 
เชี่ยแทนแทนอยู่ข้างๆพี่มาเก็บฟิวเร็วแทน
โอเคพี่ผมกำลังกำลังเก็บฟิวอยู่
ว่านกำลังเก็บ
เก็บฟิวกับพี่พี่เก็บฟิวอยู่พี่เก็บฟิวอยู่
เก็บฟิวเก็บฟิว
อ่าช่วยด้วยพี่มา
กูขอได้ตองแล้ว
อย่าอย่า
อย่า
เพื่อนร่วมเพื่อนร่วม
พี่ใส่ฟิวแล้วพี่ใส่ฟิวแล้ว
อีเล่เพื่อนร่วมเพื่อนร่วม
ฟิวแล้ว
บอย let's move up
เออมึงทำอะไร
เอามาเอามา
อ่า
เนื้อคนหอมเนื้อคนอร่อยเนื้อคนหอมเนื้อคนอร่อย ขอเลยนะครับผม
โอ้โห
น้อยนะครับ
ไอ้เชี่ยไอ้บัวบัวมาแล้วใคร
เนื้อหอมเนื้อเนื้ออร่อยเนื้อหอมเนื้ออร่อยอร่อยนะครับผมไม่ได้กินใคร
ไอ้แค่ flashbang นี่คือกูทำอะไรได้มอนอะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันน่ะ
ไอ้ไหนไอ้ไหนเป็นกับไอ้ว่านได้เลยไอ้ไหนเป็นกับไอ้ว่าน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยโคตร
มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์มามอบตัวดี
มันยิงว่ะ
ต้องไปกระทืบมันต้องไปกระทืบมัน
ใครวะใครวะสรุปแล้ว
ไอ้ไหนไอ้ว่านไหนกับว่าน
เฮ้ยเปล่าผมไม่ได้เป็น
ไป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 ไหนไหน
เป็นพี่ผม
ขโมยไหนอยู่บน
กินเลือดกินเลือดหอมกินเลือดอร่อย
ไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ๆพี่กิ๊ฟเป็นพี่กิ๊ฟเป็นเบ้พี่กิ๊ฟเป็น
ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
กูเป็นได้กูช่วยมึงมึงอยู่ไอ้แทน
เลยว่านไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
นี่นี่นี่วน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 
พี่กิ๊ฟเป็นพี่
ไอ้แทนกูยิงกูยิงกับ
พี่บ่วงพี่กิ๊ฟเป็น
มึงมึงมึงใจเย็น
ใช่เหรอ
แต่กี้พี่กิ๊ฟเป็นคนกินเลือดพี่
หมดแล้วแทนเฮ้ยแทนทำไร
พี่กิ๊ฟเป็นพี่เอาง่ายนะฆ่าพี่กิ๊ฟเพื่อชนะไม่หมดไม่หมด
ดูดูดูได้ไง
ผมเห็นพี่
พี่บอกโหวตพี่บอก
เชื่อเชื่อผมพี่เชื่อผมเชื่อผมผมไม่เคยได้เป็นเลยพี่
แล้วเชื่อพี่แทนหมดแล้ว
เออแทนหมดแล้วแทนหมดแล้ว
เอาไงนะพี่กิฟรอนานละ
ใช่เหรอ
ไม่กินไม่
เนี่ยพี่กิฟเดินห่างๆละ
มึงอย่าโลกอย่าโลกแทนอย่าโลกแทนอย่าโลก
โลกอะไรล่ะโลกล่ะ
แล้วไม่มีแล้ว
อยากไปด่านสามไหม
มันไม่ใช่แทนเชื่อพี่ดิ
อ่ะพี่ไปหาสแกนมาอ่ะพี่กิฟเอ้พี่โบสแกน
อ่ะอ่ะมึงลองเล็งเลย
เนี่ยไม่ได้เป็นยิป innocent
จะบอกนะว่าเป็นสองคนนะพี่
ไอ้แทนกูบอกกูอยู่ข้างมึง
เป็นสองคนก็ยิงไปแล้วปัว
อ่ะมึงดูมึงดูไอ้แทน
ทำไมตะกี้กูเห็นคนกินวะ
สองคนก็ยิงไปแล้ว
อ่ะมึงดูไอ้แทนมามาดู
ดูอะไร
กูกินเลือดได้ไหมเนี่ยกูกินเลือดได้ไหมเนี่ยกูถามหน่อยกูถามหน่อยกูถามหน่อย
หัวเราะละหัวเราะละ ให้กูตื่นมาเลย
ได้ไหมไม่ได้กินไม่ได้แทนมันหล่นไปเองมึงจะบ้า
กูว่ากูตาฝาดไปวะ
กูกินแต่เลือดหมู กูไม่กินเลือด
กินมึงฝันไปปะวะ
เลือดมึงคือหมูยังไงล่ะไอ้แจ๊
อย่าอย่าอย่าอ้า
เยอะแทนสภาพเหมือนกูเลยอะ
กูว่าแล้วว่าแปลกๆไอ้
แล้วกูเดินตามหลายว่าแต่กูกินเลือดแล้วกูให้ว่า
ใครแม่งใครแม่งว่าน้อยอย่างเหี้ยเลยว่าไม่ผิด
แดกเองกูว่าแดกโคตรเท่
กูเห็นว่าทำเครื่องระเบิดกูก็เลยแบบไอ้ที่นี่มันเป็นผีแน่เลย
ไม่ก็กูไม่อยากให้ผีเก็บไง
โอ้โหไม่เฮียแล้วมึงอะไร
พอพี่โบบอกว่าพี่กิฟไม่ได้เป็นนี่คือกูแล้วใจแป้วๆแล้ว
ไอ้พี่กิ๊ฟแดกแล้วโชว์ไอ้แทนมันเงียบไปแบบเงียบ
แม่งอีปิดสัตว์ไอ้เหี้ย
มันอึ้งอะ
กูกินเลือดได้ไหมเนี่ยกูกินเลือดได้ไหมเนี่ยกูถามหน่อย
ไอ้สัตว์ซดเป็นต้มเลือดหมูเลยไอ้เหี้ย
แทนสรุปมันกินเลือดได้ไหมแทน
กินได้คือไอ้ไม่ได้เป็นเลย
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา